โดยสำนักงานอัยการสูงสุด
เอาละค่ะ ช่วงนี้สัญญาณจากอัยการอาวุโสสำนักงานการสอบสวนสำนักงานอัยการสูงสุด อาจารย์ปรเมศวร์อินทรชุมนุมมาแล้วนะคะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับคุณสุนันท์ครับ
เชิญค่ะ
อ่าวันนี้เราพูดเรื่องของการทำร้ายนะครับ มันมีจุดที่น่าสนใจนะครับ อย่างเช่นยกตัวอย่างเรื่องครูกับเด็กนักเรียนเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เมื่อก่อนเราเราเราโดนตีใช่ไหมคุณสุนันท์เคยโดนตีบ้างไหม
โอเคค่ะอาจารย์ ต้องมีบ้างนะคะ
<laughs> แสดงว่าดื้อแสดงว่าดื้อเหมือนกัน <laughs> แต่เราแต่เราก็ไม่รู้สึกเจ็บปวดมากนะแต่คือเรารู้ว่าถูกทำโทษใช่ไหมครับ
นิดหน่อยค่ะ ค่ะ
แต่วันเนี้ยการทำโทษของครูเนี่ยกลายเป็นว่าตำหนิติเตียนนะครับโพสต์ Facebook สมควรตายสมควรตายจนเด็กคิดฆ่าตัวตาย
อื ม ค่ะ
อันนี้ผมว่าอย่างหนึ่งคือเป็นเรื่องของการทำร้ายนะครับแม้จะไม่ได้ไปว่ากันแต่ว่าโพสต์ Facebook ว่าเด็กคนนี้ตัดผมไม่ดีสมควรตายอันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ถือว่าเป็นการทำร้ายจิตใจ เพราะเราเราเรานึกไม่ออกว่าทำร้ายจิตใจเนี่ยเป็นยังไงทำร้ายร่างกายเนี่ยเรารู้แต่ทำร้ายจิตใจด่าซ้ำด่าซากประจานเข้าไปทำให้เขาเสียหายเหมือนกับอันนี้ผมว่ายิ่งกว่าการกระทำความรุนแรงต่อเนื้อตัวร่างกายซะอีก ก็ฝากเป็นข้อสังเกตถึงผู้คนที่เกี่ยวข้องแหละครับการตำหนิติเตียนน่ะ มันตำหนิติเตียนได้แต่อย่ารุนแรงนะติตำหนิติเตียนเพื่อการสั่งสอนไม่ใช่เพื่อการด่าหรือประจาน เหมือนแบบเดียวกับที่ผมเคยเรียนคุณสนั่นนะครับตีเพื่อการทำโทษกับตีเพื่อการทำร้ายก็ฝากปุ่มคิดเอาไว้แค่นี้แหละครับ
ค่ะค่ะ
เอ้ามาของเราต่อเลยครับ
เริ่มที่คุณจักริดค่ะอาจารย์มีข้อสงสัยเกี่ยวกับการจองห้องพักโรงแรมนะคะ คือเขาบอกว่าลูกชายเขาเนี่ยอายุ
ครับ
สิบเจ็ด ปี แล้วมันมีงานกลุ่มที่จะต้องส่งอาจารย์นะคะ เป็นงานกลุ่มที่แบบว่าเด็กจะต้องเดินทางไปเก็บข้อมูลที่ต่างจังหวัดนะคะ ทีนี้ลูกชายก็ติดต่อจองห้องพัก นะคะ ทางโรงแรมก็มีการถามอายุ ปรากฏว่าพอบอกว่า สิบเจ็ด ปีเขาบอกว่าไม่สามารถจองได้ นะคะ ก็เลยสงสัยว่า เอ๊ะ มันมี มันมีกฎระเบียบอะไรพวกนี้ด้วยเหรอคะอาจารย์ แล้วอย่างนี้สมมติถ้าผู้ปกครองจองให้ แล้วเวลาไปพักจริง ก็เป็นเด็กๆไปพักเนี่ย จะเข้าพักได้เหรอคะอาจารย์
คือการจองเนี่ยมันมันจะเป็นลักษณะเป็นนิติกรรมไหมคำถามตรงนี้นะว่าเป็นนิติกรรมถ้าเป็นนิติกรรมจริงต้องอายุยี่สิบปีบริบูรณ์นะครับ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
แต่ทีนี้ผมถือว่าการจองเนี่ยของเด็กจองเนี่ยมันก็ไม่ได้เสียหายนะครับมันอาจจะเป็นนิติกรรมเสนอข้อเสนอเข้าไปจะไปพักอาศัยผู้ตอบก็อาจจะรับรับตอบและอาจจะมีเงื่อนไขได้ครับถ้าจองแล้วถ้าไม่มาภายในวันที่นั้นต้องถือว่ายกเลิกอันนั้นจะดีกว่าครับแสดงว่า
ค่ะ
โรงแรมนี้เนี่ยเอ่ออ่อนไปหน่อยครับ
ก็ คือยึดยึดติดกฎระเบียบแบบเยอะไปหรือเปล่าไม่แน่ใจ
เออมันมัน
นะคะ
มันขอโทษนะคุณธนัน
ค่ะ
คนพวกนี้เหมือนม้าลำปางรู้จักม้าลำปางไหม
มาลำปางยังไงคะอาจารย์
ถูกบังคับมองอะตีกรอบให้มองแค่นั้นไม่ได้มองให้ครบทุกมิติเท่านั้นเองครับ
อ๋อค่ะ อืมค่ะ
ถ้าจะเห็นประโยชน์แก่โรงแรมและเห็นประโยชน์แก่เด็กและเพื่อรายได้เนี่ยก็บอกว่าเอ้าหนูจะจองใช่ไหมมากี่โมง
ค่ะ
ถ้าพ้นเวลานั้นถือว่าไม่รับจองนะมันก็จบครับ
ค่ะค่ะส่วนคุณวัชระค่ะอาจารย์ก็สงสัยว่าสามีภรรยาที่จดทะเบียนสมรสกันเนี่ยนะคะถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งซื้อลอตเตอรี่แล้วถูกรางวัลที่หนึ่งเนี่ยแปลว่าต้องหารสองให้อีกฝ่ายหนึ่งอย่างนั้นใช่ไหมคะ
จดสมจดทะเบียนสมรสหรือไม่จดทะเบียนสมรสก็หารสองครับ สมมุติว่าจดทะเบียนสมรสดอกผลที่เกิดจากสินส่วนตัวเป็นสินสมรสครับ
ค่ะ
ผมแต่งงานผมมีภรรยาผมเอากระตังส่วนตัวผมซื้อลอตเตอรี่หนึ่งใบถูกหกล้าน
อ๋อค่ะ ค่ะ
ภรรยาได้สามล้านถ้าผมไม่จดทะเบียนสมรสก็เป็นทรัพย์สินที่ทำมาหาได้ร่วมกันในระหว่างที่อยู่กินฉันสามีภรรยามันคิดแค่นี้นะครับไอ้ที่มันเกิดในสังคมมันมัน
ค่ะ
fake news แล้วคนอธิบายก็อธิบายมั่วไปหมดนะครับ
ค่ะ ส่วนคุณยาดานะคะติดตาม เรื่องคุณตาที่อายุเกือบแปดสิบปีนะคะเดินข้ามถนนตรงทางม้าลายคือเดินมาเกือบจะถึงช่วงเกาะกลางอยู่แล้วนะคะปรากฏว่ามีจักรยานยนต์มาชนคุณตาล้มเลยนะคะพอล้มเนี่ยมอเตอร์ไซค์เขาก็ล้มด้วยแล้วปรากฏว่าคนขับโมโหนะคะตรงเข้ามาชกคุณตาได้รับบาดเจ็บอีกก็เลยสงสัยว่าเดี๋ยวถ้าตำรวจได้ตัวเนี่ยจะถูกดำเนินคดียังไงบ้างเหรอคะอาจารย์
ข้อหาแรกคือข้อหาประมาทนะคือคนชนคนในทางม้าลายขับรถประมาทเป็นเหตุผู้ได้รับอันตรายแก่กายและจิตใจและลุกขึ้นมาชกก็ต้องแถมข้อหาทำร้ายร่างกายด้วยอีกข้อหาครับถ้าบาดเจ็บหนักก็จะเป็นสองเก้าเจ็ดนะมันถึงสิบปีไปเลยอย่างเงี้ยนะครับติดคุกได้เข็ด
ค่ะ ค่ะค่ะแล้วก็คุณนุชนาถค่ะอาจารย์สงสัยว่าเวลาทะเลาะวิวาทกันแล้วมีทำร้ายร่างกายเนี่ยนะคะนะคือถ้าคนเดียวนะไปทำร้ายคนอื่นกับสี่ห้าคนไปรุมทำร้ายคนอื่นเนี่ยเขาถามว่าโทษแตกต่างกันไหมคะอาจารย์
มันก็ไม่ต่างกันนะครับ อย่างกรณีที่ที่วันที่เมื่อวานที่มีข่าวว่าไปยกพวกแล้วหาว่าเขาโพสต์ Facebook เรื่องเรื่องเอ่อแถวแถวที่ดินเจ็ดสิบไร่นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ไปเขาตายหนึ่งคนไปกันสิบคนแต่คนยิงตายคนหนึ่งถ้าถามไอ้ที่เหลือสิบคนเนี่ยมันโดนไหมโดนด้วยครับ
อืมค่ะ นะถือว่าสมสมรู้ร่วมคิดด้วยใช่ไหมคะอาจารย์
มาด้วยกันไปด้วยกันด้วยกันเขาเรียกคดีเลือดสุพรรณครับ
อ๋อค่ะคุณภัทรพลนะคะสงสัยว่าการบุกไปชิงทองตามร้านทองต่างๆเนี่ยนะคะ นะเวลาเกิดเหตุนะคะแล้วได้ตัวมาของกลางจะได้ครบไม่ครบก็แล้วแต่เนี่ยนะคะคดีแบบนี้ติดคุกประมาณกี่ปีเหรอคะอาจารย์
ก็ชิงทรัพย์มันก็ต้องสิบปีขึ้นอยู่แล้วครับชิงทรัพย์โดยมีอาวุธสิบปีขึ้นแต่อย่างที่ผมเคยเรียนคุณสนั่นกับท่านผู้ฟังนะคุกเมืองไทยเนี่ยมันน้อยมีนั่งโทษผู้ต้องขังสามแสนแต่รับจริงๆได้ประมาณสองแสนอยากให้รัฐบาลเพิ่มคุกให้เยอะขึ้นนะครับ
ค่ะ
แล้วขังเนี่ยวันนี้ราชทัณฑ์เนี่ย
ให้นานขึ้นใช่ไหม
ราชทัณฑ์อยู่เหนือศาลแล้วศาลตัดสินสิบห้าปีติดจริงๆสามปี
โอ้
เพราะฉะนั้นเพราะงั้นถึงเป็นสาเหตุหนึ่งที่คนไม่เคารพกฎหมายครับฝากถึงรัฐมนตรีสมศักดิ์เทพสุทินครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะอาจารย์คะคุณภัทรพลถามเพิ่มเติมมาบอกว่าแล้วแล้วคดีแบบชิงทรัพย์ร้านทองโดยเฉพาะแบบมีอาวุธปืนหรือว่ายิงคนอื่นได้รับบาดเจ็บอะไรแบบเนี้ยเจ้าหน้าที่ก็จะให้ประกันตัวไหมคะคดีอย่างเงี้ย
ปกติไม่ให้แหละครับถ้ายิงนะถ้ายิงไม่ให้เหมือนผอ.กอฟก็ไม่ได้ประกัน
อ๋อค่ะ นะท่านสุดท้ายคุณสำริดนะคะนะบอกว่ามีเหตุการณ์นะซึ่งไม่แน่ใจว่าเขาจะเป็นเป็นแม่ลูกกันไหมหรือว่าไปขโมยเด็กมานะคะเด็กเนี้ยอายุประมาณสองขวบปรากฏว่าให้เด็กออกมาขายของพอเด็กขายไม่ได้นะก็มีการดุด่าว่าด้วยถ้อยคำรุนแรงนะคะมีคนที่เห็นเหตุการณ์เข้าไปห้ามนะคะปรากฏว่าก็ก็ไม่ฟังนะคะก็เลยสงสัยว่า คือต่อให้เป็นผู้ปกครองหรือเป็นพ่อแม่ถ้าเอาเด็กอายุขนาดนี้มาขายของเนี่ยมีความผิดไหมคะอาจารย์
มันก็อาจจะเป็นการใช้แรงงานเด็กเกินสมควรครับ
อ๋อ
มีความผิดครับ
ค่ะ ค่ะค่ะแล้วอย่างนี้คนที่เห็นเหตุการณ์เขาเขาอยากจะทราบว่าเขาทำอะไรได้บ้างอะค่ะอาจารย์
ที่จริงก็แจ้งนะแจ้งแจ้งเอ่อ มันมีสองทางคือแจ้งตำรวจอันที่หนึ่งอันที่สองก็คือถ้าเป็นเรื่องแรงงานแจ้งแรงงานแจ้งแจ้งแรงงานจังหวัดหรือแรงงานได้หรือจะแจ้งกรมกิจการสตรีและเด็กก็ได้ครับวันนี้ผมว่าเราเราถ่ายคลิปไว้และแจ้งทีหลังก็ได้มันไม่จำเป็นครับต้องให้มีการดำเนินการกันอย่างต่อเนื่องครับ
ค่ะ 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 ค่ะค่ะเพราะที่ผ่านมานี้ก็มีคนแจ้งตามแยกต่างๆมีแบบเช็ดกระจกขายพวงมาลัยอะไรแบบนี้เด็กๆนะก็มีอยู่เรื่อยอะค่ะอาจารย์
ครับ ก็ก็ไปห้ามกันวูบวาบวูบวาบแล้วหายไป หายไปแล้วก็กว่าจะรู้อีกทีก็มันหายไปหมดแล้ว
ค่ะ
นะครับเราเราเราไม่ค่อยเคารพสิทธิเด็กไงคุณสนั่นลองนึกดูสิครับเราจะใช้อำนาจเผด็จการเหนือเด็กบางทีลูกกลับมาจากโรงเรียนอยากจะเล่นเกมสักห้านาทีสิบนาทีไม่ได้ไปอาบน้ำไปอาบน้ำไม่งั้นอ่ะอย่างเงี้ยผมว่าจริงๆนะถ้าอารมณ์อร่วยอ่ะเอ้ยหนูเล่นแค่นี้นะพอนะแค่นี้นะถึงเวลานี้แล้วต้องหยุดนะ
ค่ะ
คือถ้าเราใช้วิธีการอย่างเงี้ยมันก็เป็นกระบวนการที่ดูแลดีกว่าครับ
ค่ะ ค่ะค่ะคือถ้าตอนเป็นเด็กนะคะแล้วเราสั่งอย่างเงี้ยอาจจะได้นะคะอาจารย์แต่พอโตเนี่ยหมดสิทธิ์หมดสิทธิ์นะคะ
สมัยสมัยไม่ได้แล้วครับ
ค่ะค่ะ
โอเคครับโอเคครับ
นะวันนี้เพิ่มมาอีกหกคำถามรวมเป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบหก คำถามแล้วค่ะอาจารย์
โอเคครับสัปดาห์นี้ขึ้นสองร้อยเย่
สองพัน นะหนึ่งพันสองร้อยนะคะ
โอเค พันสองร้อยแน่นอน
ค่ะ
โอเคครับแค่นี้ฮะสวัสดีครับ
ได้ค่ะวันนี้ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ปรเมศวร์อินทรชุมนุมค่ะ
กฎหมายชายคาปัญหาชาวบ้าน โดยสำนักงานอัยการสูงสุด